สวัสดีค่ะพี่น้องมาเลยจ้ะมะปรางหวานต้นนี่อ๊อด ดกคือเก่าแต่ข้างล่างบ่ค่อยดก มันก็มีอยู่แต่เพิ่นเก็บไปแล้วมาทายบ่ทันเนาะจ้ะ พุ่น เดี๋ยวขึ้นไปบ่เห็นใบได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้ดู มีแต่ลูกอะเนี้ย เพิ่นเป็นดกเพิ่นก็จะหน่วยหน่อยเด้อจ้ะเพิ่นบ่หน่วยใหญ่แต่ว่าต้นนี้ เป็นมะปรางหวาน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 ที่สุด ที่เคยส่งไปให้หมู่กินละจ้ะ หวานหวานมาก เป็นดกอยู่จากข้างบน มองเพิ่นเก็บยากๆเนาะ อันม่อนเก็บง่ายๆต่ำๆบ่มีจ้ะปีนี้ มีนิดหน่อย ดกดกดกอยู่จ้ะ ถ่ายมันบ่มีมุมถ่ายเพราะว่าทางไปถ่ายข้างนั้นเพิ่นจะ มีของ เพิ่น หมางเฮือนมาไว้นี่เนาะ มันก็จะเป็นกองขวางละเกะละกะแน่จ้ะเดี๋ยวจะไปถ่ายต้นข้างนอกให้มึงชัดๆอันนั้นยังเหลืออยู่ โอ้ยเดี๋ยว ของตาลายขออภัยด้วยจ้ะ ซูมให้มึงถ้าบ่ซูมกลับแล้วบัดนี้มาถ่ายไกลๆเพิ่นจะ สั่นเนาะจ้ะ ภาพจะสั่น นี่แต่ปีที่แล้วเคยเก็บ อังจองแองแจงน้ำมูนี่จ้ะนี่ แต่ว่าปีนี้ เพิ่นเก็บไปแล้ว แถวลุมๆเพิ่นเก็บไปแล้ว เหลือไม่กี่ นี่เท่าไหร่ ลุมๆผมพี่น้อง เอ้ยกลัวงูแล่นออกมาเอ้ยกระปอม กระปอม บ่เห็นจ้ะพี่น้องข้างนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นข้างนอกจ้ะ นี่จะต้นข้างนอกเพิ่นบ่ทัน สุกคักคือข้างในเนาะจ้ะ ต้นนี้ นี่ก็ดกอยู่ แต่ว่า ปีนี้ไม่ค่อยนี่ยังไม่ค่อยสุกยังมีลูกเขียวๆเพิ่นอยู่จ้ะนี่ สุกยังบ่เหลืองคักเนาะจ้ะ ก็เป็นดกอยู่ เป็นพัวเป็นพวงอยู่จ้ะ เพิ่นจะดกเป็นบางกิ่งเด้อจ้ะบ่ได้ดกหมดทุกกิ่ง จะประมาณนี้ละจ้ะ มะปรางหวานหวานเพิ่นปลูกตามบักปางหวานมาทุกต้นเด้อจ้ะพี่น้อง ความหวานไม่ปานีใคร หวานจริงๆหวานจังๆเด้อจ้ะ สนใจก็สั่งได้ค่ะโลละ40 บาทเหมือนเดิมจ้ะ โลละ40 บาทเด้อจ้ะได้หลายอยู่เด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นลูกเล็กนะจ้ะ เป็นดกอยู่ กล่องอยากมืดถ้าเขามาล่มกล่องอยากมืดจักเป็นหยังเลยพี่น้อง กล้องก็ไปเพราะกล้อง ถ้า ว่าอัน เบิดอันนี้ใส่บ่ได้แล้วก็คือสิเลิกทำเลยแหละพี่น้อง YouTube บ่ซื้อใหม่อีกดอก ซื้อเลยก็บ่ได้คุ้มค่าเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดมา3 ปีว่าท่านได้เงินอยู่พอบาท เออสิหายหลายเนาะ เออ มันเป็นอหย่างคือมืดพี่น้องกองคอยเอ้ย หาความแจ้งไม่มี มืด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  หมาเป็นหยังคือ หากชะโดะชะเดะออกมาอ้าว คุณหมาเจ้าก็มาหากใส่ข่อยเนาะโอ้ย จักซำใดล่ะพี่น้องจนหมาหากใส่ นี่จ้ะพี่น้อง สวยอยู่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่จ้ะ นี่ มะปรางหวานเด้อบักปรางหวานจ้ะ มะปรางหวาน นี่คือมะปรางหวานของเรา เก็บมาเนาะจ้ะ ซื้อนำเพิ่น ปีนี้มันหน่วยน้อย หน่วยบ่ใหญ่จ้ะ ซื้อโลละ 30 บาท ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันลูกไม่สวย ลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วก็มีหนอนมีแมงนิดนึงจ้ะ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็เก็บออก แต่เพิ่นก็แถมมาให้อยู่จ้ะ เยอะอยู่ โลละ 30 บาท มะปรางหวานเด้อจ้ะ หวานจริงๆ ไม่ใช่หวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นต้นที่หวานจริงๆ จ้ะ กินได้อร่อยด้วย เก็บจากต้นสดๆ จ้ะ ก็ลูกก็พอประมาณอยู่นี่พี่น้อง กินก็อร่อย แก้ร้อนในกระหายน้ำ แต่มันจะมียางนิดนึง เวลากินตรงขั้วมัน แล้วก็ไม่ต้องกินถึงขั้วมันนะ ตรงหัวหัวมันนี่จ้ะ ตรงหัวหัวของเพิ่นนี่จ้ะ เพิ่นจะมียางอันติดตรงปลายขั้ว เพิ่นจะเฮ็ดให้คันคออะค่ะ เฮ็ดให้คันคอนิดนึง เฮาก็กินเฉพาะมาถึงนี่ แต่ก็ล้างยางเพิ่นออกดีๆ แล้วก็กินมาถึงตรงขั้วมันนี่ค่ะ ก็บ่ต้องกินหมด <laughs> เปลือกจ้ะพี่น้อง นี่ละมะปรางเฮาไปถ่ายไปเก็บมาเนาะจ้ะ กิโลละ 30 บาทจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ